สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับ คลิปนี้เราจะมาแกล้งมะละกอนะครับ แล้วก็เป็นการตอบคำถาม FC นะครับสำหรับปลูกมะละกอแล้วไม่ติดลูกนะครับ เราจะมาตอกตะปูกันง่าย ๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ จะตอกบริเวณ โคนต้นอย่างนี้ก็ได้นะครับผมถ้าเป็นดอกใหญ่ๆนะตอกแค่ดอกเดียวก็ได้ แต่ถ้าเป็นดอกเล็กๆเนาะตอกสัก 2-3 ดอกก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นดอกใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ตอกแค่ดอกเดียวก็พอนะครับ จะเป็นตะปูเก่าตะปูใหม่ใช้ได้หมดเลยนะครับเอามาใช้ได้เลยนะครับ เราก็จะมาตอกกันง่าย ๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ตอกให้มิดเลยนะครับทุกคน โดยธรรมชาตินะครับ ต้นไม้เนี่ย เวลาเขาถูกคุกคามหรือถูกทำร้ายเนี่ย เขาก็จะทำการ ขยายนะครับ ขยายพันธุ์เขาจะต้อง ติดดอกออกผลนั่นแหละ ก็คือเขาจะต้องเร่งนะครับ เร่งทำการติดดอกออกผลนะครับ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยแล้วนะครับ เขาก็จะออกดอกแบบนี้นะครับผม เพื่อที่จะทำการสืบพันธุ์ขยายพันธุ์นะครับ ให้มีลูกมีเมล็ดนะครับในการขยายพันธุ์ของเขานะครับ ผมก็ได้ทำการ สาธิตนะครับ แล้วก็ ไปรีวิวทั้งสวนของผมเอง แล้วก็สวนของพี่มนนะครับไร่ผักหวานของพี่มนนะครับ ตำบลน้ำสุดอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับผม องค์ประกอบที่สำคัญก็คือต้นต้องสมบูรณ์นะครับ มีน้ำมีปุ๋ยมีแร่ธาตุที่ดีนะครับผม เนี่ยครับเขาก็จะออกนะครับ ที่บ้านผมไม่ได้มาลงปุ๋ยมันก็จะไม่ค่อยงามนะครับผม แล้วก็อยู่ที่สายพันธุ์ของมะละกอด้วยนะครับ ผมก็เอามาปลูกหลายสายพันธุ์เลย อย่างต้นเนี้ย ตำส้มกรอบอร่อยมากเลยนะครับ แล้วก็เวลาสุกก็รสหวานมากนะครับ เหมาะกับ ทุกพื้นดินเลยนะ ผมว่า นะครับ เป็นมะละกอบ้านๆนะครับ แต่ว่าอร่อยมากนะครับ มีความสดและกรอบมากนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ channel นะครับ สวัสดีครับ